สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหานะ มาดูกันนะคะ หัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สาม เดือน นับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ มาดูซิว่าคุณจะได้ข่าวดีอะไรนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ มาขอพลังงานของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎเลยนะคะ มาดูกัน พลังงานชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ Generosity นะคะ ใบแรก เป็นไพ่แห่งการช่วยเหลือนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ การหยิบยื่นหรือว่าเป็นการสนับสนุนตัวคุณเองก็ได้นะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่น ให้ทุกอย่างเนี่ยมันปลอดโปร่งมากขึ้นบางคนได้รับการช่วยเหลือในด้านของการเงินนะ เงินสนับสนุนแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เงินสนับสนุนหรือว่าเงินลงทุน มาดูกันต่อนะคะ โอ้ Childlike Expression นะคะ คุณจะมีในเรื่องของ การมองโลกในแง่ดีมากขึ้น มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะ ชาวกรกฎเนี่ย นะคะ แม่หมอจะบอกว่ามันจะเหมือนกับว่าคุณได้เกิดใหม่เลยแหละนะคะ มันจะไม่เครียดนะคะ ไม่เครียดเหมือนเมื่อก่อนนี้นะคะ มันจะมีความร่าเริง มีความสดใส นะคะ แล้วบางครั้งอาจจะไม่ได้ต้องรับผิดชอบอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเหมือนเหมือนแต่เก่าก่อนแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม ความแจ่มใสอ่ะมันเหมือนจะเหมือนเด็กๆอ่ะแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันจะเหมือนเด็กๆ แต่สำหรับบางคนบางท่าน ถ้าไม่ได้เป็นแบบนี้คืออาจจะมีในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือการมีบุตร แบบนี้ได้ด้วยนะคะ อืม ได้บุตรเป็นของขวัญ ได้บุตรเป็นข่าวดี <laughs> แบบนี้ อ่ะ มาดูต่อนะคะ Wholeness นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่จักระหัวใจนะคะ เป็นจักระที่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักความเมตตานั่นเอง นะ อาจจะได้ลูกมาเป็นดวงใจนะ แม่หมอมองว่านะคะ เนี่ยไพ่ใบแรกก็คือการได้รับมาด้วยนะคะ มีโอกาสมากๆเลยที่จะตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ อืม คุณจะได้รับในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่นะคะ เอ่อ ความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจากคนรอบข้างก็ได้นะคะ เหมือนจะเป็นช่วงที่คุณจะมีความอบอุ่น มีความสงบในจิตในใจที่มันมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม ค่อนข้างที่จะสบายอกสบายใจมากขึ้นนั่นแหละนะสำหรับชาวกรกฎนะคะ มาดูต่อนะ โอ้โห prosperity prosperity นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของความมั่งคั่งนะคะ ร่ำรวย โอ้ ถ้ามีบุตรในช่วงนี้แม่หมอมองว่าเป็นอภิชาตบุตรมาเกิดหรือเปล่าเนี่ย นะคะนำความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือว่าความสุขสบายมาให้นะคะ คุณจะมีพร้อมทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการนะไม่ว่าคุณจะต้องการเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรก็ตามแต่ทรัพย์สมบัติ เงินทองข้าวของชัยชนะ ตำแหน่งหน้าที่การงานบริษัทที่เติบใหญ่เติบโต นะคุณต้องการอะไรอะ <laughs> นะคะมันค่อนข้างที่จะไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะคะ ส่วนใหญ่คนเราก็ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าในเรื่องของการเงินความร่ำรวยเนาะนะคะ พอมีเงินปุ๊บก็จะต้องการเรื่องของอำนาจแบบนี้เป็นต้น belonging นะคะทรัพย์สมบัติมาเลยนะคะ ความสุขสบายที่มันมากขึ้นนั่นเองนะการยกระดับฐานะการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้น นะอ่าจะเป็นแบบนั้นแต่นะแม่หมอจะบอกนิดนึงว่าเมื่อไรที่เรา ดีขึ้นแล้วนะคะในเรื่องของการเงินการทองชีวิตความเป็นอยู่ให้ลดอีโก้ลงมาด้วยนะคะเอ่อให้ลดในเรื่องของอีโก้ความหยิ่งผยองความถือตัวถือตนแบบนี้นะคะอืม ให้อ่อนน้อมลงมานะเอาง่ายๆนะคะ achievement นะอ่าบางคนเจอเนื้อคู่ด้วยนะคะเจอเนื้อคู่ เจอคนที่เข้ามาอุปถัมภ์เจอคนที่เคมีตรงกันเข้ามา support ซึ่งกันและกันเข้ามาแล้วสามารถเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่กันและกันได้แล้วช่วยเหลือกันอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าคุณจะเจอคุณจะเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรสำหรับบางคนดวงที่ไม่มีเนื้อคู่ดวงโสดนะคะ ก็อาจจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรก็ได้เข้ามาเป็นเพื่อนแบบนี้ก็ได้มาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจการค้ากันแบบนี้ก็ได้อีกเหมือนกัน นะอ่ามาดูต่อ cultivation นะคะความสนุกสนานความรื่นเริงบันเทิงใจนะมาแล้วนะชาวกรกฎ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกดีมากขึ้นเป็นสุขมากขึ้นสนุกสนานมากขึ้นแบบนี้เป็นต้น นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของการเจอความรักก็ได้นะการเจอความรักที่ดีเข้ามาสนับสนุนก็ได้มาเลยทำให้คุณ มีความสุขมากขึ้น ช่วงนี้อาจจะร้องเพลงมากขึ้นก็ได้เล่นดนตรีมากขึ้นฟังเพลงมากขึ้นแล้วแต่เลยนะคะ มาดูต่อค่ะ Relaxation โอ้มีแต่ไพ่สบายๆเนาะ <laughs> นะคะ มีแต่ไพ่สบายๆนะ แบบเรื่อยๆชิลๆนะ จะบอกว่าชาวกรกฎนะคะ คุณจะได้พักผ่อนแล้วนะ บางคนบางท่านคุณอาจจะเหนื่อยมานานนะ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามานานนะ คุณจะได้ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ จะได้พักผ่อนนั่นแหละนะจะสบายมากขึ้น บางคนได้ได้รีแลกซ์ด้วยการไปเที่ยว บางคนไปสปาก็ได้นะ เออ รีแลกซ์ด้วยการไปสปาไปเที่ยวทะเลหรืออะไรก็ได้ที่มัน ทำให้คุณ ชาร์จพลังบวกอ่ะ เออ มันเป็นการชาร์จพลังบวกมากขึ้นแบบนี้นะคะ โอ้ nurture นะคะ มีเกณฑ์มีบุตรจริงๆ มีเกณฑ์ได้เป็นแม่คน ได้เป็นพ่อคนนะ นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความรัก การปกป้อง การดูแล หรือการเอาใจใส่นั่นแหละนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงยังไงคุณก็ต้องได้รับการดูแลเนอะ คนท้องอ่ะใช่ไหม ใครๆก็เอาใจ ใครๆก็ ประเคนนู่นนี่นั่นให้กินอะไรแบบนี้นะคะ อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความรู้สึกอบอุ่นนะคะ อบอุ่นแล้วมีความสุขที่สุดแล้วนะ ชาวกรกฎนะคะ Priority นะคะ คุณจะได้โอกาสดีๆนะ ได้โอกาสดีๆ หรือว่าได้สิทธิพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่าง แม่หมอมองว่าลูกของคุณเนี่ย เผลอๆเป็นลูกที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ด้วยนะ นะคะ อืม ติดกันถึงสองใบเลย เผลอๆเป็นเป็นบุตรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทาน ให้กับคุณก็ได้นะคะ เด็กจะฉลาดนะ เด็กที่คลอดมาเนี่ยจะฉลาดนะคะ มีสติปัญญาปราดเปรื่องเลยทีเดียวนะ เออ แล้วก็แม้แต่ตัวคุณเองเนี่ย คุณจะได้รับโอกาสดีๆเลยนะในช่วงนี้นะคะ บางคนได้ไปอบรมบางสิ่งบางอย่างเพื่อเจริญในด้านปัญญานะคะ อบรมเรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อความรู้ที่เพิ่มขึ้น แต่สำหรับบางคนบางท่านก็อาจจะได้รับฟังโอวาทจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนอบรมคุณ เอ่อ ได้ถูกได้ตรงแบบนี้ก็ได้ด้วย มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีนะคะ มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไร มา ข่าวดีนะคะ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เป็นไพ่ Knight of Wands นะคะ อืม คุณจะคึกคักมากขึ้น คุณจะคึกคัก คุณจะมีพลังนะ มีพลังมีไฟในการทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาแบบนี้เป็นต้นด้วยนะคะ อ่า อาจจะออกจากบ้านบ่อยเดินทางบ่อยไปติดต่อไปสื่อสาร นะคะ ออกไปพบลูกค้าบ้าง ออกไปติดต่องานบ้างอะไรแบบนี้ ค่อนข้างที่จะมีความกระปี้กระเป๋ามากขึ้นนะคะ ติดต่ออะไรก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะอ่าติดกับ Justice นะคะ Justice ก็เป็นไปด้วยเรื่องของกฎหมายก็ได้บางครั้งเนี่ยแม่หมอจะบอกว่านะการพูดหรือการทำอะไรเนี่ยอย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายต้องพูดในสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควร ในสิ่งที่ ถูกกฎหมายกฎระเบียบนะคะแล้วคุณจะได้ความยุติธรรมกลับมาคุณจะได้ความชัดเจนกลับมานะคะการไปติดต่อ ติดต่องานหรือว่าการไปตกลงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการร่วมทุนการลงทุนต่างๆนานานะคะเตรียมเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างหรือความชัดเจนไปให้ดีนะอืม แม่หมอมองว่าคุณจะได้ได้ จะได้รับความยุติธรรมหรือว่าจะเขาเรียกอะไรนะ ตกลงสำเร็จอ่ะเออตกลงสำเร็จอ่ะมันเคยไปติดต่อในเรื่องของการงานอ่ะนะคะอืม Queen of Wands เออแม่หมอขอเปิดทีเดียวแล้วกันเนาะ Page of Pentacles แล้วก็สอง สองดาบนะคะ การงานจะสำเร็จเห็นไหมนะคะ การงานจะสำเร็จการตกลงการเจรจาการวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ คุณอาจจะมีความ ลังเลหรือความไม่มั่นใจความไม่ชัดเจนบ้างในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์นะคะแต่แม่หมอบอกเลยว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะเออเท่าที่คุณจะต้องได้นั่นแหละนะอืมมาดูต่อ โอ้โหสี่คทาค่ะนะคะ สี่คทา Magician สุดยอด Page of Wands ไพ่ธาตุไฟเยอะนะเนี่ยโอ้ ไพ่ Empress ติดกับไพ่เด็ก <laughs> แล้วก็นี่ก็เด็ก The Fool นะคะมีเกณฑ์มีบุตร ชัดเจนเลยนะคะสำหรับชาวกรกฎเนี่ยนะหรือไม่งั้นต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับเด็ก ที่จะมีเกณฑ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับในชีวิตคุณแต่แม่หมอมองว่าเป็นในเรื่องของบุตรนั่นแหละ บางคนมีเกณฑ์การแต่งงานนะคะอืม การแต่งงาน แล้วก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นครอบครัวใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนปาฏิหาริย์ด้วยซ้ำนะคะบางคนไม่คิดหรอกว่าจะได้แต่งงานเนอะก็ก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะคะอืมแล้วก็จะเขาเรียกอะไรนะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้อยู่เฉยนะอาจจะมีในเรื่องของการสื่อสารที่เยอะขึ้นหรือการติดต่อแบบนี้เยอะขึ้นถ้ามองในเรื่องของการงานนะกิจการก้าวหน้ามากๆโดยเฉพาะงานค้างานขายนะคะ งานที่เป็นตัวกลางงานสื่อสารนะคะ งานเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นยี่ปัวซาปัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยอ่ะ บางคนมีเกณฑ์เปิดบริษัทลูกบริษัทเล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ นะคะเออจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็มักประสบความสำเร็จหรือการได้ชัยชนะ นะคะ จะสบายมากขึ้นแล้วก็จะมีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแบบมากๆเลยหรือมีในเรื่องของความร่ำรวยนั่นแหละนะคะการเงินร่ำรวยนะมาจากธุรกิจการงานหรือความ ขยันขันแข็งของคุณนะแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้ามองในเรื่องลูกนะแม่หมอจะบอกเลยนะกรกฎถ้าท้อง ถ้าตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะลูกอภิชาตบุตรนะลูกนำมาซึ่งในเรื่องของฐานะทางการเงินนะลูกนำมาซึ่งโชคนะคะ โชคทางการเงินแบบนี้เป็นต้นตัวคุณเองจะเหมือนกับว่าชีวิตมันเหมือนมันหลุดโล่งอ่ะมันเซตศูนย์ใหม่เลยนะคะมันจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นแล้วมันก็จะมีความสบายกายสบายใจมากขึ้นนะคะคิดอยากทำอะไรได้ทำอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะกินอะไรก็กินมักจะเป็นแบบนี้เลยนะชาวกรกฎมันมันเหมือนกับว่า The Fool อ่ะเข้าใจไหมไม่ต้องคิดอะไรมากเออมันจะเป็นสภาวะนี้เลยไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วอ่ะอืมนะ มาดูกันต่อนะคะ ชาวกรกฎ เด็กดาบนี่ไพ่เด็กขึ้นมาอีกละเออเด็กนี่ทั้งเด็กเหรียญเด็กคทาเด็กดาบ เหลือเด็กถ้วยเนาะ <laughs> ไอ้ครบไหม <laughs> คิงถ้วย โอ้เก้าเหรียญนะคะ อัศวินดาบ อ้าวแฮงแมนนะคะอืม เอออย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์และความใจร้อนนะคะ หรือว่าการที่ทำอะไรที่มันหุนหันพลันแล่นพุ่งทะยานไปข้างหน้าฟาดฟันแม่หมอจะบอกว่าให้ใช้สติให้มากๆคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้มากๆอย่าบางครั้งอ่ะต้องรู้จักอดทนรู้จักรอได้คอยได้นะคนกรกฎนะคะถ้าบางครั้งถ้าทำอะไรที่มันหุนหันพลันแล่นหรือรวดเร็วเกินไปแม่หมอมองว่ามันเกิดผลเสียหายนะติดกับไพ่นี้เลยมันเกิดผลเสียหายกับชีวิตคุณได้บางครั้งเนี่ยเรื่องราวนะมันอาจจะต้องใช้ในเรื่องของความอดทนและการรอคอยแบบนี้เป็นต้นเนี่ยยาวแต่อารมณ์นะคะบางครั้งดื้อนิดนึงนะอยากได้ต้องได้หรือว่าอารมณ์ประมาณว่าจะเอาอะไรจะเอาให้ได้บางครั้งก็เหมือนเด็กๆแบบนี้เป็นได้ด้วยเนาะกรกฎเนี่ยถ้าไม่มีบุตรเนี่ยแม่หมอจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะทำตัวเหมือนเด็กก็ได้นะอืมเอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจตัวเองเด็กอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะอยากกินอะไรต้องกินอยากจะได้อะไรต้องได้เหมือนเด็กๆอ่ะนะคะเออบางครั้งคุณอาจจะได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้แต่ไม่คิดอะไรมากนะเออไม่คิดอะไรมากนะจะเป็นแบบนั้น นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์การได้เริ่มเริ่มเริ่มต้นความรักสานความสัมพันธ์กับความรักทางไกลก็ได้นะต่างชาติก็ได้แบบนี้เป็นต้นมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามานั่นแหละมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะแล้วการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีหรือแม้แต่ความรักที่เข้ามาในชีวิตของคุณเขาอาจจะมีในเรื่องของฐานะการเงินการทองที่ มั่นคงอะนะคะการเงินดีมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่หมอมองคือเขาเข้ามาเพื่อช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนหรือว่า support ชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นให้มันสะดวกสบายขึ้นนั่นเอง นะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่ โชคดีนะมาดูซิว่าไพ่โชคดีจะบอกอะไร ข่าวดีของชาวกรกฎ โอ้ไพ่ใบนี้นะใบที่หกสิบสองนะคะไพ่นรกนั่นเองนะเป็นไพ่แห่งการตัดสินนะคะเออเป็นไพ่แห่งการตัดสินความดีความชั่ว <laughs> นะชาวกรกฎนะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ อืมแม่หมอมองว่านะคะอาจจะถึงเวลาแล้วบางคนนะถูกตัดสินได้รับ ได้รับ ได้รับผิดไปแล้วก็ได้ บางคนก่อนหน้านี้ชีวิตเดือดร้อนมามากนะมีแต่เรื่องเดือดร้อน ทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องลูกเรื่องงาน นะคะเออบางคนถูกตัดสินแบบนี้มาแล้วก็วางใจได้นะคะเพราะจากนี้ไปสิ่งที่แม่หมอมองเห็นคุณจะสบายขึ้นคุณจะดีขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูแต่อย่าทำสิ่งที่ผิดอีกนะอย่าทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมหรืออย่าทำอะไรที่มันเป็นความชั่วหรือความไม่ดีนั่นแหละเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะวนกลับมาหาเราอีกนะคะเอ่อเมื่อเราใช้กรรมดีผลกรรมผลบุญหมดอะนะเพราะฉะนั้น มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาแม่หมออยากจะบอกว่าชาวกรกฎประมาทไม่ได้นะคะสุดท้ายคุณจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆทำบุญทำกุศลไปเรื่อยๆเพื่อ เพิ่มฐานบุญฐานบารมีของตัวเองให้สูงขึ้นเมื่อใดที่ดวงกลับมาตกอีกนะคะหรือว่า กรรมไม่ดีมันเข้ามาแทรกนะจากหนักมันก็กลายเป็นเบามันจะได้ไม่เจ็บหนักเหมือนก่อนๆที่มันเคยผ่านมาแบบนี้เป็นต้นพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาเวลาถูกตัดสินที่มันเดือดร้อนมากเลยมันทุกข์ทรมานมากเลยนะคะอืม ไพ่ใบนี้นะคะใบที่สิบสองการให้นะคะ การให้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนให้หรือว่าคุณจะเป็นคนที่ได้รับนะแต่สิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคุณจะได้รับสิ่งดีๆจากคนอื่นนั่นแหละนะได้รับกำลังใจ ได้รับการดูแลได้รับการช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองก็ บางคนไปบริจาคร่างกายก็ได้บริจาคโลหิตบริจาคอวัยวะนะคะถ้ากรณีที่ตัวคุณเองเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยนะคุณก็จะมีคนที่เขามาบริจาคอวัยวะให้กับคุณด้วยเหมือนกันนะนี่ก็คือความโชคดีนะ นะคะโชคดีที่มีคน มาบริจาคให้นะคะ โอ้ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่แห่งผู้นำนะคะเป็นไพ่แห่งผู้นำคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นผู้นำบุญก็ได้นะผู้นำกลุ่มผู้นำองค์กรผู้นำศาสนาหรือผู้นำอะไรผู้นำ ธุรกิจองค์กรของคุณก็ได้นะคะการขึ้นที่สูงขึ้นการขึ้นตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้เป็นต้นนะคะหรืออาจจะได้จับงานสำคัญสำคัญงานใหญ่ๆนะแล้วคุณก็จะมีคนสนับสนุนคุณแบบนี้นะคะคน คนเขาเรียกอะไรผลักดันคุณอะเออให้คุณได้รับตำแหน่งนี้ไปอะไรอย่างนี้ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ทำบุญใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะ อ่าเจ็ดสิบเอ็ด ต้องระวังพฤติกรรมการกระทำที่มันผ่านๆมาด้วยเช่น สมมุตินะเมื่อก่อนดื่มเหล้ามากนะคะปัจจุบันสิ่งที่ให้ผลคือคุณจะเจ็บจะป่วย เออจะนอนรักษาตัวหรือก่อนหน้านี้สูบบุหรี่มากนะคะ ก็จะมีผลอาจจะทำให้คุณเป็นโรคปอดหรือโรคอะไรได้แบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องหันกลับมาดูแลในเรื่องของสุขภาพให้มากนะคะอ่าสุขภาพนะคะถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองวันนี้นะวันข้างหน้าคุณก็จะป่วยเนี่ยอันนี้ก็คือไพ่ขึ้นมาเตือนนะจะป่วยด้วยพฤติกรรมจากปัจจุบันที่คุณทำนั่นแหละนะอันนี้ไพ่ขึ้นมาบอกนะ ไพ่เตือนไพ่บอกแม่หมอมองว่าเป็นข่าวเป็นข่าวดีเลยแหละนะคะเพราะว่าคุณจะได้ไม่ผิดพลาดในชีวิตอีกหรือว่าคุณจะได้ไม่เพลียงพล้ำหรือใช้ชีวิตอย่างประมาทอีกนะคะอ่า ใบที่ห้าสิบห้าก็เตือนเหมือนกันนะคะในเรื่องของความทุกข์ยากลำบากกายใจนะคะ ไพ่ขึ้นมาเตือนนะอย่าดื้อนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่กำลังจะบอกว่าถ้าใครเตือนอะไรก็ให้ฟังนะคะอ่าให้ฟังบ้างนะไม่ใช่ว่าทำ มั่นอกมั่นใจแล้วทำตามอารมณ์ความคิดและความรู้สึกของตัวเองสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมาจากการกระทำของคุณเองทั้งนั้นนะคะบางคนเจออุบัติเหตุอุบัติภัยเจ็บป่วยเพราะสิ่งที่คุณกระทำมาหรือว่า ยากจนข้นแค้นหลายๆอย่างเลยเนี่ยนะแต่สิ่งที่ไพ่บอกคือมันเกิดมาจากพฤติกรรมหรือการกระทำของคุณเองเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะคะอันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนอืม มาดูต่อนะคะ อ่าเจ็ดสิบเก้าในเรื่องของครอบครัวจะอบอุ่นมากขึ้นนะคะการดูแลนะไปเกี่ยวกับการดูแลอีกแล้วนะดูแลเอาใจใส่นี่หลายใบแล้วนะคะเออคุณอาจจะได้รับการดูแลดีก็ได้นะช่วงนี้นะคะหรือว่ามีคนเอาอกเอาใจคุณ อืมก็เป็นไปได้อีกเหมือนกัน มาดูต่อ โอ้ใบที่สิบสามนะคะมีเกณฑ์ไปทำบุญใหญ่จริงๆบางคนตัวคุณเองเลยแหละเอาตัวคุณเองเลยแหละไปทำบุญใหญ่คืออะไรไหมคือการบวชนั่นเองนะสำหรับบางคนบวชเลยนะคะ เดินเข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัสเลย บางคนบวชเป็นพระเป็นแม่ชีเป็นเณร หรือจะใส่นุ่งขาวห่มขาวเพื่อปฏิบัติธรรม แบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือสำหรับบางคนไม่ได้บวชหรอกแต่ว่าไปงานบุญบุญใหญ่ หรือว่าไปเป็นเจ้าภาพบวชอ่าแบบนี้ก็ได้ ไปเป็นเจ้าภาพบวชไปไปร่วมงานบวชก็ได้นะคะ แม่หมอถือว่าเป็นข่าวดี เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของพลังงานบวกๆที่จะนำมาสู่ชีวิตของคุณ อ่า Grand Opening Grand Opening นะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ เปิดธุรกิจใหม่ นี่แบบนี้นะ เพราะในเรื่องของผลบุญเริ่มสนับสนุนแล้วนะคะ คุณอาจจะมีการเปิดธุรกิจใหม่ แล้วได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง แบบนี้เป็นต้นนะ อืม คนร่วมดีใจอ่ะ คนร่วมดีใจ คนร่วมสนับสนุนให้กับคุณนะ ให้ได้เจริญรุ่งเรืองหรือว่าก้าวหน้าในธุรกิจหรือในการงานนั่นเองนะคะ อ่ะใบที่ห้านะคะ ใบนี้นะ อาจจะเป็นในเรื่องของการแก้กรรมก็ได้นะคะ แม่หมอจะบอกว่าไปทำความสะอาดวัดเนาะนะคะโรคร้ายต่างๆนานาที่มันเป็นแล้วรักษาไม่หายมันอาจจะช่วยทำให้ทุเลาเบาบางมากขึ้น ไปกวาดลานวัด ช่วยเหลือสังคมก็ได้นะคะ แต่แม่หมอมองว่าถ้าไปทำที่วัดจะดี ไปล้างห้องน้ำ กวาดลานวัด เช็ดศาลาทำความสะอาดนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้ามีโอกาสไปทำได้ไปทำนะชาวกรกฎนะคะ จะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันราบรื่นมากขึ้นนะคะ อืม รวมไปถึงในเรื่องของอาการเจ็บป่วย หรือว่าสิ่งที่จะเป็นในอนาคตก็ได้นะคะ อืม มาดูต่อ เบรกเรื่องอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะ อารมณ์คุณเหวี่ยงนะ อารมณ์เหวี่ยง อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเร็วมาก อารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เวลาดีดีใจหาย เวลาร้ายร้ายฟาด มันจะเป็นแบบนั้นเลย ร้ายหัวร้อนหัว <laughs> หัวรุนแรง เอ่อ พยายาม พยายามเบรกอารมณ์ให้อยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะ เอ่อ เพราะไม่งั้นมันนำความเสียหายมาติดกับไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ จะนำความเสียหายมาสู่ชีวิตของคุณ แม่หมอมองว่าชีวิตของคุณมันกำลังดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปในทิศทางที่สวยงามเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวความรักหรือว่าการเงินการงานนะคะ มันมาได้เกือบครบหมดเลย ครบหมดแหละนะ ถ้าถ้าเอาจริงนะ ถ้าแม่หมอมองนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามากด thank you หรือกดขอบคุณนั่นเองนะ ก็เป็นการสนับสนุนช่องก็เป็นกำลังใจให้กับช่องอีกเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ